สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ได้รับคำบัญชาจากท่านนายกกิจนะครับศรีโยหะมุกดาธนพงศ์ นายกอบจ.จังหวัดมุกดาหารนะครับ ให้มาร่วม งานฌาปนกิจศพที่บ้านนนยาง อำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหาร ช่วงนี้เป็นขากลับนะครับ ขากลับแล้วก็จะออกมาทางคำชะอี นะครับ ก็ ผ่านทิวทัศน์ที่สวยงาม ก็เลยอยากจะให้ พี่น้องได้เห็นบรรยากาศในช่วงฤดูฝน ของเขตอำเภอคำชะอีของพวกเรานะครับ ข้างๆก็จะเป็นเขียวขจีด้วย ต้นไม้บ้างทุ่งนาบ้างนะครับ ด้านหน้าก็ เป็นภูเขา นะครับ ภูเขาที่สวยงาม ถือว่าเป็น ฟูจิของคำชะอีนะครับ สวยงามเป็นถนนสี่เลนนะครับ จากขอนแก่นมามุกดาหาร ฉะนั้นพี่น้อง เดินทางในช่วงฤดูฝนนี้นอกจาก ทางสะดวกสบายแล้วนะครับ ท่านก็จะเห็นทิวทัศน์ที่ สวยงาม พอสมควรนะครับนี่ดินแดนของ อำเภอคำชะอีนะครับ ซึ่งเป็น รอยต่อจากอำเภอหนองสูง นะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูการทำนานะครับ ก็เป็นกำลังใจแก่ พี่น้องชาวนาของเรานะครับ ฝนฟ้า ปีนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ ถึงแม้จะทิ้งช่วงระยะหนึ่ง ตอนนี้พายุก็เข้ามานะครับ เริ่มต้น วันที่ 10 เห็นว่าประมาณ 5 วันนะครับ พายุก็ทยอยเข้ามา ฉะนั้นเขตมุกดาหาร ในปีนี้ก็เลยสบายๆในเรื่อง รอน้ำ นะครับ เห็นไหมครับ ภูเขาทางด้านหน้านะครับ ดูแล้ว นี่ ก็เหมือนกับพี่น้อง ทางภาคเหนือของประเทศไทยเรา นะครับ ก็ขอ รีวิวให้พ่อแม่พี่น้องได้ เห็นบรรยากาศ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ